นักลงทุนครับ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันจะเป็นหลักในการดูนะครับสำหรับบางคนเนี่ยที่สงสัยว่าเอ๊ะคุณครับสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยเขาก็บอกพี่ว่าราคาทองคำจะชะลอตัวแล้วนะแต่ทำไมก็ไม่เห็นจะชะลอตัวสักทีคือสัญญาณ sell ตามเทคนิคอาจจะมาแต่เวลาเรากดปุ๊บเราก็โดนทองคำลากอย่างต่อเนื่องครับลากไปเรื่อยๆเลยทุกท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่าราคาทองคำเนี่ยมันจะย่อตัวกลับลงมาเมื่อไหร่เวลาที่นักลงทุนเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับทุกท่านฟังผมดีๆนะตอนนี้ใครยังอยู่กับผมบ้างขอเช็คก่อนนะครับตรวจสอบปฏิกิริยานักลงทุนนิดหนึ่งใครยังอยู่กับผมขอเลข3คนละ1ตัวครับ ผมกำลังจะบอกว่าเวลาที่ราคาทองคำขยับปรับตัวขึ้นมาแบบนี้เลยเนี่ยอันดับแรกสิ่งที่นักลงทุนจะต้องดูนะครับไม่ใช่การรีบไปหาข่าวสารถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นคุณครับข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและกระทบกับตัวกราฟได้ผมเคย เขาเรียกว่าเคยเข้าใจผิดมาอยู่สักพักใหญ่ๆสักช่วงเวลาหนึ่งก็เลยไม่อยากให้นักลงทุนเนี่ยเข้าใจผิดการไปหาข่าวสารก่อนมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดสิ่งที่เรียกว่าการเข้าข้างตัวเองครับ เข้าข้างตัวเองคือยังไงคุณครับก็อย่างเช่นตอนนี้นักลงทุนเห็นทองขึ้นเวลานักลงทุนไปหาข่าวเช่นจาก Forex Life หรือว่า Twitter อะไรต่างๆเนี่ยนักลงทุนก็จะพยายามมองหาแต่ข่าวที่มันสนับสนุนให้ทองขึ้นแล้วนักลงทุนก็จะกลับมาคิดเองว่าอ๋อมันเป็นเพราะข่าวนี้เนี่ยที่ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนั่นมันเป็นเพราะแบบนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมดนะครับเพราะอะไรครับ สิ่งใดๆก็ตามแต่หรือว่าข่าวใดๆจะหนุนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นหรือว่าปรับตัวลงได้นั้น มันจะต้องเป็นข่าวที่กระทบกับเศรษฐกิจในภาพรวมหรือว่าเป็นข่าวที่กระทบกับ นักลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐด้วยครับคือต้องเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่มาก มันถึงจะนำข่าวตัวนั้นมาเล่นกัน อย่างในเคสที่ผ่านมาการดีดตัวของเมื่อคืนหรือว่าการดีดตัวของวันศุกร์ทำไมผมถึงให้ลักษณะมุมมองนะครับตามเทคนิคเป็นสำคัญเลยเป็นเพราะว่าหนึ่งถ้าจะมีข่าวสงครามหรือว่าเป็นข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยจริงๆเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยยังไงต้องฟื้นตัวได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วครับคือยังไงก็ต้องขึ้นเหรอคุณถูกต้อง เพราะว่าเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยถ้าตลาดดีใจกันจริงๆนะครับนักลงทุน ยังไงก็ตามแต่สินทรัพย์ในตลาดหุ้นเนี่ย พวก asset ต่างๆมันจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าทองคำเพราะว่าทองคำนั้นเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบของอัตราดอกเบี้ย ดังนั้นเราก็จะมาดูก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปดูข่าวนะครับดัชนีในตลาดหุ้นนั้นเป็นอย่างไรบ้างพบเจอว่าหลังจากที่ดัชนีในตลาด Wall Street นะครับเพิ่งจะขึ้นทำไฮใหม่สูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อวันศุกร์เมื่อวานที่ผ่านมากลับปิดตัวเข้าสู่แดนลบอย่างในช่วงเช้านี้ครับ NASDAQ เนี่ยก็ยังไหลลงอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นไปตามที่สำนักข่าวรายงานจริงๆเนี่ยนะครับนักลงทุนครับ ว่าตลาดกำลังเล่นกันในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ย เวลาที่เราเห็นนะครับดัชนีปรับตัวลดลงเนี่ยอีกไม่นานราคาทองคำเดี๋ยวก็จะต้องย่อตัวกลับลงมาได้ นี่ก็เป็นสาเหตุครับที่ผมลองขอ sell ติดเอาไว้เป็นการสร้างโอกาสหลอตน้อยๆสักไม้หนึ่ง นี่เป็นวันแรกเลยนะครับวันอังคารเนี่ยที่ผมเข้า sell นะครับวันศุกร์กับวันจันทร์เนี่ยผมไม่ได้แตะเลยหน้า sell ครับนักลงทุนครับเพราะว่าตลาดยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจน ทีนี้เราก็จะมาคุยกันว่าถ้าตลาดเล่นกันในเรื่องของตัวมุมมองอัตราดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยแสดงว่าถ้าทองคำเกิดการชะลอตัวหรือว่าย่อตัว สิ่งที่เราสามารถปักธงได้อย่างหนึ่งแล้วคืออะไรครับ คือการที่ทองคำจะอย่างไรก็ตามแต่คือคุณไม่สามารถกลับไปเป็นหน้า sell ได้ เอาง่ายๆแค่นี้ครับสั้นๆ แบบได้ใจความ ตราบใดก็ตามที่ดัชนีในตลาดหุ้น ไม่ว่าจะเป็น S&P 500 NASDAQ หรือว่าตัวดาวโจนส์ ไม่ได้ลงลึกจนถึงขั้นนะครับทำลายโครงสร้างเทรนขา buy ของตัวเอง ยังไงสิ่งที่ราคาทองคำทำได้ก็คือการย่อตัวกลับลงมา เพื่อที่จะขึ้นต่อไปอีกชุดหนึ่งเท่านั้นเองครับทุกท่าน อันนี้คือหลักในการดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าดัชนีในตลาดหุ้นเนี่ยเริ่มมีการชะลอตัวเริ่มมีการปรับฐาน นั่นคือการส่งสัญญาณแจ้งเตือนว่าทองคำหน้า buy เนี่ยมันอาจจะไปต่อได้อีกนะ แต่มันจะไม่ได้เหมือนวันศุกร์แล้วที่ขึ้นอย่างเดียว หรือวันจันทร์ที่แบบว่าขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการขึ้นที่ขา buy ถ้าใครจะมาไล่ราคา buy เกินกว่า 2,110 กว่าๆตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยเราต้องระวังหน่อยละเพราะว่ามันจะเป็นการขึ้นที่สามารถย่อตัวกลับลงมาได้ตลอดเวลาครับ คุณรู้ได้ยังไง ก็อย่างที่ผมบอกครับ การขึ้นการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ใด ๆ ก็ตามแต่ คุณจะเคลื่อนไหวแบบมีนัยสำคัญ หรือว่ามีเหตุมีผลนั้น คุณจะต้องไปพร้อม ๆ กันทั้งตลาดครับนักลงทุนครับ จะไม่ไปตัวเดียว เอ๊ะคุณแต่ว่าทองมันก็ขึ้นตัวเดียวได้ อย่างที่บอกครับ ถ้าไปตามเทคนิคเนี่ยคุณไปตัวเดียวได้นะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อพื้นฐานไม่ได้เกื้อหนุน เดี๋ยวคุณก็จะต้องย่อตัวกลับลงมา แต่ไม่ใช่กลับไปเป็นหน้า sell นะครับ จะต้องย่อตัวกลับลงมาตามที่เพื่อนๆเขากำลังปรับฐานอยู่ณขณะปัจจุบันนี้ พี่ๆนักลงทุนพอจะเข้าใจเหตุผลใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อเราทราบแล้วว่าโอเคครับ ตอนนี้ตลาดกำลังเล่นในเรื่องของอะไร แล้วก็สภาวะอารมณ์ของนักลงทุนนั้นเป็นอย่างไร ตลาดหุ้นเริ่มปรับฐานหน้าทองคำถ้าขึ้นจากนี้จะเริ่มลุ้นในการย่อตัวได้บ้างแล้ว เราก็ไปดูอีก 2 ตัวครับ ที่มีความชัดเจนมากกว่านี้ก็คือ Dollar Index กับราคาทองคำผมก็ลองสังเกตดูแล้วว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทองคำยังขึ้นนะบวกได้ประมาณ 30 เหรียญแต่ว่าอัตราส่วนการเคลื่อนไหวของดอลลาร์และก็ราคาทองคำนั้นกลับไม่เท่ากัน คำว่าเคลื่อนไหวอัตราส่วนนี่คือยังไงคุณครับ คือการที่ราคาทองคำดีดตัวขึ้นอย่างเดียวเลย แต่ดอลลาร์กลับย่อตัวลงมาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ไม่หนำซ้ำดอลลาร์ยังไม่ทำ low ใหม่ แล้วมาดูยิว10 ปีครับยิว10 ปีย่อตัวจริงแต่เป็นการย่อไปตั้งแต่คืนวันศุกร์แล้ว และเมื่อวานที่ผ่านมาตัวยิวพันธบัตรอายุ10 ปีก็ยังคงสามารถรักษาฐานของตัวเองได้ นั่นแปลว่าทองคำเนี่ยนะครับนักลงทุนครับ การขึ้นไม่ใช่ว่าขึ้นไม่ได้นะ คุณยังเป็นหน้า buy จริง แต่ผมถึงบอกนะครับว่ามันเริ่มเห็นสัญญาณการอิ่มตัวบางอย่างของราคาทองคำแล้วนะครับดังนั้นคนที่จะไล่ buy มาอย่างต่อเนื่องวันศุกร์ buy ได้แล้ววันจันทร์ทำอะไรหน้า buy ได้แล้วแต่วันนี้ขอให้นักลงทุนนิดเดียวครับ ระมัดระวังนิดนึงนะ ถ้าผมไม่เห็นสัญญาณการชะลอตัวผมจะไม่เข้าไปยุ่งอะไรกับหน้า sell เลยผมพูดแค่ตรงนี้ที่ผมเข้าไป sell ไว้ไม่ใช่ว่าราคาสูงราคาสูงเมื่อวานนี้เอาจริงๆนะครับ 2,100 เนี่ยก็สูงแล้วแต่ผมยังไม่เข้าเลยผมจะรอดูก่อนว่ายิว10 ปีจะลงไหมดอลลาร์จะลงไหมตลาดหุ้นจะขึ้นต่อหรือเปล่าถ้าเห็นสัญญาณอะไรแบบนั้นผมไม่ยุ่งกับหน้า sell แต่ถ้าเห็นสัญญาณแบบนี้ว่าตัวดอลลาร์ก็ลงไม่ได้ยิวก็ลงไม่ได้ดัชนีตลาดหุ้นก็เริ่มขึ้น high ต่อไม่ได้นี่คือสัญญาณนะครับตามฝั่งของตัว fundamental ที่จะบอกกับนักลงทุนว่าระมัดระวังการย่อตัวของราคาทองคำด้วยเพราะฉะนั้นในการจะเทรดหน้า sell สั้นๆขอหลอตน้อยๆมันยังมีความเป็นไปได้นะครับนักลงทุนครับแต่ผมเน้นย้ำเสมอนะ นี่คือสัญญาณการชะลอตัวของฝั่งขา buy แต่ไม่ใช่ การชะลอตัวของราคาทองคำเพื่อจะกลับไปเป็นหน้า sell เพราะยังไงถ้าตลาดหุ้นไม่ทุบหนักทองคำมันกลับไปเป็นหน้า sell ไม่ได้ พี่ๆเข้าใจตรงกันนะครับพอจะเข้าใจถึงสาเหตุนะถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วเข้าใจหลักในการดูตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยนักลงทุนได้เยอะมากนะครับถามว่าถ้าเราดูเป็นแล้วเนี่ยคุณครับมันจะช่วยเราแบบ 100% ไหมแบบว่าเทรด10 ครั้งชนะ10 ครั้งเป็นไปไม่ได้ครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจมากๆถ้านักลงทุนฟังสิ่งที่ผมพูดไปและเข้าใจนะครับ มันจะช่วยให้นักลงทุนในการลดความเสี่ยงจากการโดนลากและการขาดทุนสูงมากครับทุกท่านครับถ้าใครเข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่าเข้าใจให้ผมหน่อยนะครับสิ่งที่ผมพูดไปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับนักลงทุนบ้างถ้าไม่อย่างนั้นผมน่าจะโดนลากมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับวันจันทร์ก็เหมือนกันวันจันทร์นี่เอาจริงๆนะผมคุยกับนักลงทุนในไลฟ์ว่ารอย่อ buy นะแต่ใจจริงๆผมเนี่ยจะรอกด sell ด้วย ดันนะครับโชคดีหน่อยที่สถานะตลาดเมื่อคืนเนี่ยมันไม่ให้ก็เลยรอดพ้นจากการกด sell ในคืนวันจันทร์ไปครับนักลงทุนครับขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ กับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้ แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 ล็อตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ 100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ 5 lot size หรือ Community 10 lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ